ผมมีคำอยู่ 3-4 ประโยคด้วยกันนะครับ ประเทศไทยเราต้องชนะ นี่คือทีมที่เราควรจะต้องใช้กันตอนนี้คือประเทศไทยต้องชนะ เมื่อถึงยามคับขันประชาชนต้องการผู้กล้าหาญ เมื่อถึงคราวปรึกษางานต้องการผู้ที่ไม่พูดพล่ามไม่พูดไร้สาระไม่พูด สิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์บิดเบือน นะ ยามมีข้าวมีน้ำก็ต้องการผู้เป็นที่รักยามเกิดปัญหาก็ต้องการบัณฑิต นั่นคือคำกล่าวโบราณสุภาษิตโบราณ นะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้มันควรจะต้องมาเป็นหลักชัยเป็นหลักนำในการดำรงชีวิตของเราในช่วงนี้ นั้นทุกคนก็จะต้องช่วยกันเพราะนี่คือประเทศไทยของท่าน นี่คือคนไทยของท่าน ไม่ว่าจะคนใดก็ตามก็คือคนไทยนั่นแหละ นะอย่ารังเกียจกันมากนักจนเกินไป นะครับกฎหมายก็ทำตามกฎหมายเท่านั้น